สวัสดีค่ะ หมออนงนุชจาก ADDLIFE ค่ะ วันนี้มาฟังประโยชน์ 5 ข้อของ L-carnitine ค่ะ แอลคาร์นิทีนคือกรดอะมิโนที่มีหน้าที่นำพาไขมันเข้าไปสู่ไมโตคอนเดรียในเซลล์เพื่อเผาผลาญเป็นพลังงานนะคะ พอจะเดาได้แล้วใช่ไหมคะว่าประโยชน์ของ L-carnitine คืออะไร ข้อแรกค่ะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาผลาญไขมันในร่างกายค่ะ ซึ่งก็จะช่วยในการควบคุมน้ำหนักแล้วก็ลดไขมันค่ะ ข้อ 2 เพิ่มอัตราการเผาผลาญของร่างกายได้ค่ะ เพราะว่าช่วยดึงไขมันมาเผาผลาญได้ดีขึ้นนะคะ ข้อ 3 เพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกายค่ะ เพิ่ม endurance ทำให้ออกกำลังกายได้นานขึ้น เพราะว่าช่วยในการดึงไขมันมาเผาผลาญเป็นพลังงานค่ะ ข้อ 4 ช่วย detox กำจัดกรดแลคติกออกจากกล้ามเนื้อค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการช่วยให้ recovery ได้ดีขึ้นค่ะ ข้อ 5 ค่ะ แอลคาร์นิทีนช่วยบำรุงกล้ามเนื้อหัวใจค่ะ โดยเฉพาะในคนที่มีเส้นเลือดตีบนะคะ เพราะว่าแอลคาร์นิทีนช่วยให้กล้ามเนื้อหัวใจบีบตัวดีขึ้นค่ะ ครบแล้วนะคะ ฟังแล้วแอลคาร์นิทีนมีประโยชน์มากเลยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะในคนที่อยากจะลดไขมันหรือว่านักกีฬาค่ะ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพหมอแนะนำให้ทานแอลคาร์นิทีนตอนท้องว่างค่ะ วันละ 1-2 กรัม ประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนออกกำลังกาย ถ้าวันนั้นไม่ได้ออกกำลังกายก็ให้ทานก่อนอาหารเช้าได้เลยค่ะ
ช่วยกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กระดิ่งน้อยด้วยนะคะ เพื่อติดตาม AddLife ค่ะ